คัตร้อย จี ที ยี่ห้อ RILON นะครับ ตัวนี้จะมีระบบใหม่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราดูหน้าเครื่องก่อนนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวใหม่จะมีสอง volume นะครับ ก็จะมีตัวปรับแอมนะครับ หนาบางนะครับ แล้วก็ตัวปรับหน่วงลมนะครับ เราจะให้ลมมันตัดภายในห้าวิหรือว่าสูงสุดถึงยี่สิบวินะครับ อ่า ตัวนี้ก็ปรับเองได้เลยนะครับ อ่า ส่วนฝั่งนี้นะครับ สองที่นะครับ จะมีสองทีกับสี่ทีนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดดูก่อน ปิดเปิดเครื่องข้างหลังนะครับ จะมีสองทีกับสี่ทีนะครับ ใช้แบบกดนะครับ อ่า สองทีก็คือตัดปึ๊บปล่อยก็ตามจังหวะมือเราเลยครับ ปึ๊ดดับปึ๊ดดับนะครับ แต่ถ้าเป็นสี่ทีนะครับ ก็คือออโต้ อ่า กดปล่อยแล้วก็เดินตัดไปนะครับ จนกว่าเราจะหยุดแล้วก็กดปล่อยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือออโต้สี่ทีนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ อ่า มันจะมี รูปลมนะครับ ออกหัวแล้วก็ รูปพร้อมตัดนะครับ ก็คือตัวบนพร้อมตัดนะครับ อ่า พร้อมตัด ตัวล่างจะเป็นตัวปรับลมนะครับ อ่า นี่ลมมันจะออกหัวเลยนะครับ เราก็ปรับไป ห้าบาร์นะครับ อ่า มันจะมีตัวนี้จะมีจอข้างหน้าข้างหลังนะครับให้ นี่ห้าบาร์ก็คือลมอยู่ที่ประมาณนี้ ที่เราตั้งไว้ อ่า วิธีการตั้งนะครับ วิธีการตั้งก็ตัวนี้ตั้งไว้ห้าบาร์ก็นี่โอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าเราจะบวกลบอ่ะสมมติว่ามันเยอะไป เราก็หมุนทวนเข็มนะครับ ดึงขึ้น แล้วก็หมุนทวนเข็มไปนะครับ นี่คือลด แต่ถ้าเพิ่มเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกาไปนะครับ ปรับไว้ที่อ่าสี่บาร์ครึ่งนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเราตั้งเสร็จปุ๊บ นะครับตั้งเสร็จเราก็ ปรับกดขึ้นไปนะครับ กดขึ้นไปเป็นพร้อมตัดนะครับ อ่า นี่คือพร้อมตัดได้เลยนะครับ หนาบางอยู่ที่ตัวนี้นะครับ volume นะครับ แอมนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูครับ อ่า ตัวนี้นะครับ วิธีกดมันจะ อ่า การกดมันจะมี Pilot Arc นะครับ ระบบมันจะมีที่ ไฟออกหัวนะครับ ก็คือพวกสีสนิมอะไรพวกนี้มันจะเผาไหม้แล้วก็เดินได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องตัดนะครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือ เวลาเรากดค้างไว้นะครับ ระบบ Pilot มันจะตัดนะครับ มันจะไม่ยาวตลอดนะครับ ก็คือ มันจะ save ตัว Pilot ข้างในเครื่องของตัวมันเองนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวลองตัดดูครับ อลูมิเนียม เหล็ก สแตนเลส ทองเหลืองทองแดงอะไรพวกนี้ตัดได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าความหนา ของ ความแข็งความเหนียวของชิ้นงานโลหะ แต่ละตัวก็ต่างกันนะครับ แต่ตัดเหล็กสเปคตัวนี้อยู่ที่ สามสิบ มิลนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดู ยกหัวลอยได้ครับ อ่าเดี๋ยวลองอลูมิเนียม ตัวนี้ประมาณ สิบ มิลนะครับอลูมิเนียม มาไปต่อตัวนี้ไปต่อกับพวกเต่าตามแบบอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมี Pilot Arc สามารถ สามารถยกหัวลอยจากชิ้นงานได้นะครับ สามถึงห้า มิลนะครับกำลังดี โอเค